ค่ะสวัสดีลูกค้าช่องมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นุชมีมีดมานำเสนอทั้งหมดด้วยกันเก้าเล่มนะคะ เล่มที่หนึ่งกับเล่มที่สองมาพร้อมกับฝักของเขานะคะ ส่วนเล่มอื่นๆสามารถสั่งทำฝักซองได้เลยนะคะ ทุกเล่มจะเป็นงาน handmade ไม่ใช่งานปั๊มนะคะ เป็นงานตีมือทุกเล่มเลยนะคะ ลูกค้าค่ะมาเริ่มกันเลยเล่มที่หนึ่งนะคะ เป็นมาเชเต้ความยาว สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ ลูกค้า ตัวใบมีดเป็นลายเกล็ดมังกรสวยงามมากค่ะ ปักหมุดสวยงามมากค่ะ ลูกค้า มาพร้อมกับฝักไม้สักลมไฟ ไม้สักข้อดีคือน้ำหนักเบานะคะ ลมไฟคือสีจะไม่หลุดลอกเลยนะคะ ลูกค้าสวยงามค่ะ น้ำหนักเบาด้วยค่ะ ลูกค้า ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยค่ะ ค่ะเล่มที่สองนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ค่ะเล่มที่สองก็มาพร้อมกับฝักไม้สักลมไฟเหมือนกันนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะตัวสักเป็นสักไม้สักลมไฟนะคะ น้ำหนักเบามากค่ะ สีดำสวยไม่หลุดลอกด้วยนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยค่ะ ราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะเล่มที่สามนะคะ เป็นมาเชเต้ลายกริบมังกรนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยมากค่ะเล่มนี้ ความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ลูกค้า น้ำหนักเหมาะมือค่ะ ลูกค้าไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปนะคะ น้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะคะ ลูกค้าเล่มที่สามค่ะเล่มที่สี่นะคะ เป็นมีดแล่ความยาว สิบ นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ ลูกค้า ราคาเฉพาะมีด เก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ลูกค้าสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลย รับประกันความคม รับประกันงานสวยตรงปก เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ลูกค้า ค่ะเล่มที่ห้านะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบ นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ลูกค้าใบมีดลงลายเกล็ดมังกร ตัวสันแต่งสันหยักสวยงาม ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ เล่มที่ห้าค่ะเล่มที่หกนะคะ เป็นมีดและความยาว เก้าจุดห้า เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ลูกค้า ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ ลูกค้า แต่งสันหยักสวยงามเลยค่ะ ตัวด้ามลายสวยมากค่ะ ลูกค้า ค่ะ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ลูกค้า รับประกันความคมรับประกันงานสวยตรงปกค่ะเล่มที่ เจ็ดนะคะลูกค้า เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อนะคะความยาวของใบมีด สิบจุดเจ็ด นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะสันหนา หก มิลตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่แปดนะคะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบค่ะความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วความกว้าง สองจุดสาม นิ้วนะคะสันหนา หก มิลตัวด้ามไม้ประดู่ความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะลูกค้า ค่ะราคา เก้าร้อย รวมส่งค่ะราคานี้คือลดให้ทุกเล่มแล้วไม่ต้องต่อนะคะลูกค้า ค่ะเล่มที่เก้านะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม นิ้วความกว้าง สองจุดสาม นิ้วนะคะสันหนา ห้า มิลตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว ห้าจุดสาม นิ้วนะคะเล่มที่เก้าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะคะ รับประกันความคมรับประกันงานสวยตรงปกสินค้าทุกเล่มจะเป็นงาน handmade ทั้งหมดเป็นงานตีร้อนขึ้นรูป เป็นงานตีมือเลยนะคะลูกค้าไม่ใช่งานปั๊มเครื่องนะคะต้องเข้าใจด้วยนะคะสินค้าร้านเรามีประกันใบมีด เก้าสิบ วันรับเคลมสามครั้งเท่านั้นนะคะสนใจ แอดไลน์ ตามเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยหรือแอดไลน์ K ขีดล่าง เอ็น ยู ซี เอช เจ็ดแปดเก้า นะคะสวัสดีค่ะ